กราบสวัสดี FC นุชโก้ชาแนลจ้า ทางช่องแดงช่องฟ้าเนาะจ้า พามารับชมยกยอยกสะดุ้งค่ะ หลุ่นอยู่กับคุณแม่ก็เนาะจ้า ปิดประตูระบายน้ำจ้ายวนห้วยหลวงค่ะ ห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวนุชจะพารับชมไปทีละคนก่อนเนาะจ้า รับชมหลายคนเดี๋ยว FC จะตาลายเนาะค่ะเนาะลุ่นไปทีละคนทีละคนเนาะจ้ะ โอ้ย สะอ่อนเด้อค่ะ รับชมกันยาวๆเลยเด้อค่ะ ผู้ใดชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ได้ด้วยจ้า กดแชร์ให้หมู่ๆของอัน FC ทุกท่านได้รับชมมัน ความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดอุดรเนาะจ้า อุดรปลาลายเด้อพี่น้อง นั่นนะคะ เอาทางผุนวานแหแล้วจ้ะ วานแหแล้วณตอนนี้คนยังมาบ่หลายเด้อค่ะ FC ค่ะ วันนี้วันที่ 21นะคะ พฤศจิกายนจ้ะแม่ยกแล้วแม่ยกแล้วเอาสวดๆนะแม่ บ่แตกสวดๆเลยจ้ะ ฝากกดแชร์ด้วยจ้า กดแชร์และคอมเมนต์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้นุกโก้ด้วยนะคะ ลุ้นนำกันยาวๆเลยค่ะ สวดบ่สวดบ่สวดบ่โอ้ยแป้วแววเลยจ้ะฮะรอค่ะรอค่ะ ยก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  เอา ก่อนหน้านี้แตกสดๆดูจ้ะพี่น้องค่ะ มาลุ้นต่อไปนะจ้ะ ลุ้นก่อนลุ้นก่อน ยกแล้วค่ะยกแล้วค่ะ เอา
ได้บ่ได้บ่ เอากูถามหามึง ถามหาฉันเฮ็ดหยัง สวดเลยสิบ่ยาย
เอายกแล้วจ้ายกแล้วยกแล้วแตกภาพๆเลยนะโอ้ยบ่เลยจ้าพี่น้องค่ะ
สวด
เออ
บุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะสวด
อ้าวคือบ่มีเนาะ
คือว่าสวดแต่ยาย
คือเงียบเถอะเนาะจ้าเศร้าสวดแล้วเศร้าสวดแล้วจ้า
ถ้ายายยกขึ้นให้ฉันเบิ่งนะ
ใส่จ้าเมืองน้ำแน่
ให้เพิ่นเบิ่งนะเพิ่นถ่ายรูป
เมืองแน่เมืองแน่โอ้ยเนี่ยค่ะ3-4 บาทจ้าคุณน่ะ
ก็ถือว่าได้อยู่ได้
ตอนปิดใหม่ๆเนาะ นี่ก็ปิดได้30 นาทีแล้วจ้า
นั่งขนาด
เอาอีกเอาอีก
อู้ตอนนั้นเขาเจ้าสวดเขาเจ้าแบบว่าห่อเลยแหละป่า
ยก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 
บ่
โอ้บ่ได้เลยค่ะโอเคจ้
ได้แท้แล้วนี่
คือช็อต
า
สามเหลี่ยม
นุชโก้ ชาแนลฝากไว้ส่ำนี้ก็เนาะจ้า ฝากรับชมคลิปต่อไปนี้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ